แต่นั่งแท็กซี่เขานั่งไม่ได้
ขึ้น
เห็นว่าเลือดต้องเรียกรถมันมีออกซิเจน
ไงบ้างป้า
หายใจไม่ออก
อ่ะอย่าไป รอที่รถก่อน โทษครับ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน แน่นใช่ไหม หายใจแล้วมันแน่น
ที่แรกว่าจะไปแท็กซี่ไงเขานั่งไม่ได้เขาหายใจไม่ออกเห็นว่ามีรถออกซิเจนไงก็เลย ก็ไม่รู้
เดี๋ยวป้าหัน
ก็เดี๋ยวเอาขึ้นรถก่อนเข้าวัดแซทก่อน
ได้ได้ได้ อ่ะอย่าป้าพิงมานะ
คุณยายเดี๋ยวนอนไปกับเบาะเลยนะนอนลงไปเลยนอนราบลงไปเลย
รอลงมาเลยครับ
ปล่อยฝั่งนี้ล็อกยัง
อ่าโอเค
คุณยายคุณยายพอขยับขึ้นมานิดนึงไหวไหมพอขยับตัวขึ้นมาไหวนิดนึงโอเคนอนลงเลย เดี๋ยวผมจะยกศีรษะให้นิดนึงนะ โอเคไหมแบบนี้โอเคนะ เดี๋ยววัดแซดวัดอะไรก่อน
อ่า
ไป ไฟวัดแซดวัดอะไรก่อน
โอเค
เดี๋ยวนะใช่เบื้องต้นก็แค่มีการเจ็บหน้าอกหายใจเหนื่อยนะ เหนื่อยหายใจเหนื่อยมากไหม
แกเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วเป็นหลายโรค
เป็นโรคหัวใจเป็นเบาหวานความดันไหมความดันเป็นไหม
เป็นหมดเลยเป็นโรคหัวใจเป็นโรคไตเป็นโรคตับ
คุณยายตอนนี้มีการใจสั่นเจ็บหน้าอกเวลาหายใจไหม มีการแน่นหน้าอกใช่ไหมตรงลิ้นตรงลิ้นปี่นะ
เดี๋ยวยายผมขอมือนี้นะโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ใจมันไหวไงแต่ร่างกายไม่ไหว จะไปไหมหรือไม่ต้องไปก็ได้ ยังอยู่ก็ไปนะ
คุณยายตอนนี้เริ่มมีการใจสั่นไหมครับ เริ่มมีการใจสั่นแล้วนะ เป็นมาตั้งแต่กี่โมงคุณยาย ที่หายใจเหนื่อยเนี่ย ถึงชั่วโมงไหม
เป็นนานยัง
ตั้งแต่ห้าโมงเช้านะ
เป็นนานยังที่เราจะไม่ออก
ป้าโทษนะ โทษนะครับ
คุณยายกอดอกไว้กอดอกไว้กอดอกไว้กอดอก
ยายกอดอกไว้
โอเค ย้ายเตียง